ก็เป็น พระพุทธรูป ของวัดภูฏาน เป็นภาพปูนปั้นที่มีลักษณะที่สวยงามพรุ่งนี้ก็จะมี พระภูฏานมาสวดมนต์ก็จะมีพิธี ได้มีโอกาสได้มาจุดเทียนบูชา ที่หน้าพุทธรูป เป็นธรรมเนียมของฝ่ายอาญานเขาจะ มีการบูชาสักการะ ด้วย กำยานด้วยประทีป ว่ามีความ มีเอกลักษณ์ ที่สำคัญของ ประเทศหรือว่าของชาวพุทธแบบทิเบต ก็เป็น ผู้ที่มีความ มั่นคงแล้วก็ตั้งใจ บูชาสักการะ การกราบการไหว้การ มันเป็น สัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ หรือว่าอากาศแบบอัฏฐางคประดิษฐ์ อัฏฐางคประดิษฐ์ เป็นส่วนที่ ต้องใช้ความเพียรเป็นจำนวนมากในการ กระทำ ก็จะมีทุกวันนี้ก็จะมีการ เรียกว่า มีที่กดครับก็มี108 108ก็ คุณพระพุทธ56คุณพระธรรม38คุณพระสงฆ์14ครับเป็น108เขาก็จะ มีการ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานทำให้ได้เป้าหมายบางคนก็ได้ 50,000 60,000 แสนแล้วแต่ ตามเป้าหมายเขาก็จะไปทำทานแจกทานต่อ พระต่อฆราวาส อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญให้เราเห็น พลังแห่ง ศรัทธาพลังแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะกระทำ ของพระของชาวพุทธ ทางทิเบตทาง เรียกว่าทางภูฏานก็จะมีลักษณะการ กราบการไหว้ที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่เราได้มาศึกษาได้มารู้มาเห็นศิลปะ ในการปฏิบัติบูชาของแต่ละชาติแต่ละ ที่ยังเป็นชาวพุทธ สำเนียงการภาษาแต่สิ่งสำคัญเป้าหมายก็คือความเข้าถึงความเป็นพุทธะ คือความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอันนี้ก็เป็น ส่วนสำคัญที่เราควรที่จะศึกษาควรที่จะเข้าใจ ในการปฏิบัติ ใน ภูมิประเทศภูมิ สถาน บางที่ก็อากาศมันหนาวก็ต้องการสวมใส่ก็เพื่อรักษา ร่างกายให้อบอุ่น อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่เราก็ให้ เข้าใจในภูมิอากาศภูมิประเทศ ของแต่ละที่แต่ละแห่ง เราก็จะได้เป็นผู้ที่ไม่ได้ไป ดูว่า เขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้หรือว่าจะไปนั่นก็เราก็พยายาม ให้เข้าถึงความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน